นิทานเรื่อง หญิงผู้ละโมบ ที่ปลายหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีลำธารสายใส ไหลคดเคี้ยวผ่านไปท่ามกลางทุ่งนาเขียวชอุ่ม เสียงจักจั่นเรไรดังระงมในยามค่ำ และแสงแดดอุ่นในยามเช้าเคลี่ยยอดหญ้า ส่องต้องกระต๊อบไม้ไผ่เก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของตาเพียร กับยายปลั่ง คู่ตายายใจดีที่ใครๆในหมู่บ้านต่างรู้จักดี ตาเพียรเป็นชายชราผิวกร้านแดด ผมหงอกขาวทั้งศีรษะ แต่ดวงตายังแวววาวด้วยความเมตตา ส่วนยายปลั่งนั้นเป็นหญิงชราท่าทางใจดี ใบหน้าย่นยับแต่เปื้อนยิ้มอยู่เสมอ ทั้งสองคนอยู่กันตามลำพัง ไม่มีลูกหลานคอยดูแล แต่ไม่เคยเหงา เพราะหัวใจของทั้งคู่เปี่ยมด้วยความสงบและศรัทธาในบุญ ทุกเช้ามืด ตายายจะตื่นขึ้นมาจุดธูปไหว้พระ แล้วจัดสำรับเล็กๆเตรียมใส่บาตรพระที่เดินผ่านลำธารไปทางหมู่บ้านใหญ่ ยายปลั่งมักพูดกับตาเพียรด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ทำบุญไว้เถอะตาเพียร ถึงไม่มีลูกหลานดูแล อย่างน้อย บุญก็จะเป็นที่พึ่งของเรา เออ จริงของเองยายปลั่ง บุญนี่แหละ จะพาให้ใจเราสบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ตาเพียรตอบยิ้มยิ้ม พลางยกขันข้าวขึ้นพนม รอบกระต๊อบของตายายเต็มไปด้วยผักสวนครัวนานาชนิด มีทั้งพริก มะเขือ โหระพา กระเพรา ผักบุ้ง ตำลึง และข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดที่ปลูกไว้แน่นขนาด พืชผักเหล่านี้ ตายายดูแลด้วยความขยันหมั่นเพียร รดน้ำเช้าเย็น พรวนดิน ถอนหญ้าไม่ขาด หากใครในหมู่บ้านต้องการผัก ก็ไม่ต้องซื้อให้เปลืองเงินทอง เพียงเดินผ่านลำธาร แวะมาหาตายาย ตายายก็จะยิ้มทักด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า อ้าว อยากได้ผักอะไรก็เก็บเอาเลยลูก อย่าลืมเด็ดแต่พอกินนะ อย่าให้เสียของ ชาวบ้านต่างรู้ดีว่าตายายใจบุญแค่ไหน จึงพากันแวะเวียนมาเก็บผักบ้าง มาช่วยรดน้ำพรวนดินบ้าง เป็นการตอบแทนไมตรีอย่างจริงใจ แต่ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น มีหญิงวัยกลางคนชื่อว่า นางสมใจ หญิงร่างอวบ หน้าตาหงิกงอ ผิวหยาบ ใจคอแข็งกระด้าง ชอบพูดจาเหน็บแนมคนอื่นอยู่เสมอ นางสมใจอยู่บ้านถัดไปเพียงสองคันนา แต่นิสัยต่างกับตายายราวฟ้ากับดิน ยามใดที่อยากได้ผักไปทำกับข้าว นางก็ไม่เคยเอ่ยปากขอ แอบเดินย่องเข้ามาท้ายลำธารในยามบ่าย แล้วก็ตัดผักไปเป็นตะกร้าใหญ่ๆ บางครั้งก็เด็ดจนต้นขาด พังสลายไปทั้งแปลง ไม่เพียงเท่านั้น นางยังเอาผักของตายายไปขายในตลาดตอนเช้า ได้เงินมาก็เก็บไว้ใช้เอง ไม่เคยเอ่ยปากบอกหรือคืนบุญคุณใดๆต่อสองตายายเลย วันหนึ่ง ยายปลั่งเห็นเข้ากับตาเพียรขณะรดน้ำผักอยู่พอดี ตาเพียร ตาเพียร นั่นนางสมใจอีกแล้วนะ เก็บผักไปเต็มตะกร้าเลย ช่างเถอะยายปลั่ง คนมันอยากได้ก็ให้มันไปเถอะ ผักเราปลูกไว้ก็เพื่อกินเพื่อแจก จะถือไว้แน่นทำไม แต่ยายกลัวว่ามันจะได้ใจนะตา ได้ใจก็ช่างมันเถอะยายปลัง ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่ว เราไม่ต้องไปโกรธมัน ยายปลั่งได้ฟังแล้ว ก็ถอนหายใจยาวๆ พยักหน้าช้าๆ เพราะรู้ดีว่าผัวของตนนั้น ใจเย็นและมีเมตตาเพียงใด แต่เรื่องนี้กลับไม่จบลงง่ายๆ วันต่อมา นางสมใจยิ้มได้ใจ แอบมาขุดเอาพืชผักทั้งรากไปปลูกขายเองถึงในตลาดใหญ่ อีกทั้งยังพูดใส่ร้ายตายายต่อคนอื่นว่า ผักของตาเพียรน่ะ ไม่ได้ปลูกเองหรอก เขาเอาเมล็ดพันธุ์จากบ้านฉันไปปลูกนั่นแหละ ฉันต่างหากที่สอนให้เขาปลูกเป็น ข่าวลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน บางคนเชื่อ บางคนไม่เชื่อ แต่ตาเพียรกับตายายกลับไม่พูดแก้ตัวแม้สักคำ เพียงแต่ในคืนวันนั้น หลังจากเก็บของในสวนเสร็จ ยายปลั่งก็พึมพำกับผัวด้วยน้ำเสียงเศร้า บางทีนะตา คนดีก็ต้องถูกใส่ร้ายอย่างนี้แหละ โลกมันเป็นแบบนี้จริงๆ อย่าเสียใจไปเลยยายปลั่ง ความจริงมันอยู่ในใจเรา ใครจะพูดยังไงก็ช่าง แต่สวรรค์เขารู้ว่าความจริงเป็นยังไง หลังจากที่นางสมใจแอบเอาผักของตะเพียนกับยายปลั่งไปขายในตลาดอยู่หลายครั้ง ก็เกิดเรื่องซุบซิบนินทาขึ้นทั่วหมู่บ้าน ใครที่ผ่านไปมาแถวลำธารท้ายหมู่บ้านก็มักจะพูดกันว่า เอ ได้ข่าวว่านางสมใจบอกว่า ผักของตะเพียนน่ะเมล็ดพันธุ์มาจากบ้านมันหรอ อย่าไปเชื่อเลย พวกเราก็เห็นกันอยู่ ว่าตะเพียนกับยายปลั่งปลูกเองกับมือ ตั้งแต่ยังเป็นดินเปล่า นั่นสิ คนอย่างสมใจปลูกต้นพริกยังไม่เคยงอกสักต้น จะไปสอนใครได้ล่ะ ชาวบ้านหลายคนเริ่มเอะใจ เพราะรู้ดีว่านางสมใจไม่เคยขยันปลูกผักเหมือนตะเพียนกับยายปลั่ง ยามใดที่ใครเดินผ่านบ้านนาง ก็เห็นแต่เถาแตงตาย พริกเหี่ยว ต้นหอมเน่าคาตุ่มน้ำ ไม่มีวี่แววของคนขยันดูแลเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงจะมีเสียงพูดคุยลับหลังเพียงใด นางสมใจก็หาได้สนใจไม่ ตรงกันข้าม นางกลับลอยหน้าลอยตา เหมือนภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่แดดยังอ่อนๆ เจ้าผาดกับนางแดง ผัวเมียวัยกลางคนที่อยู่เรือนถัดจากตลาด เดินถือของจะไปซื้อของในตลาดใหญ่ ก็เห็นนางสมใจนั่งอยู่หน้าร้านผัก มือกำลังจัดตะกร้าผักสดๆ ที่พวกเขารู้จักดีว่าเป็นของจากสวนตะยายท้ายลำธาร เจ้าผาดหยุดมองครู่หนึ่ง แล้วหันไปพึมพำกับเมีย เอ็งดูสิแดง ผักพริกของตะเพียนแน่ๆ เห็นแต่ไกลก็รู้ รอยตะกร้าที่ตะเพียนจากเองยังอยู่นั่นเลย นางแดงขมวดคิ้ว มองผักในตะกร้าอย่างไม่สบอารมณ์ ก่อนจะเดินตรงเข้าไปหานางสมใจทันที อีนางสมใจ เอ็งยังไม่สำนึกอีกหรอ เอาผักของตะเพียนมาขายอยู่นี่ได้ยังไง เขาให้กินก็ยังไม่พอ เอ็งยังมาหาเงินบนหลังคนแก่ นางสมใจเงยหน้าขึ้นมา สีหน้าไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย เอ๊ะพูดอะไรของเอ็งกันนี่ ผักข้าเองต่างหาก ปลูกเอง ขยันเอง อย่ามาใส่ร้ายกันนะ เจ้าผาดกัดฟันแน่น เสียงเข้มขึ้น ปลูกเองเหรอ ฮึข้าเห็นกับตาว่าเองขุดเอาผักจากสวนตะเพียนไปทั้งตะกร้าเมื่อคืน ยังมีหน้ามาโกหกอีกเหรอ นางแดงเสริมด้วยน้ำเสียงขุ่น เอ็งเนรคุณรู้ไหม นางปลั่งกับตะเพียนเขาใจดีจะตายไป ให้คนทั้งหมู่บ้านเก็บผักกินฟรีๆยังไม่เคยหวง แล้วเอ็งกลับใส่ร้ายเขาเสียเสียหายหายๆว่าเมล็ดพันธุ์มันจากบ้านเอ็ง ใจเอ็งมันทำด้วยอะไร แต่แทนที่นางสมใจจะรู้สึกละอาย นางกลับหัวเราะหยัน พวกเอ็งจะพูดยังไงก็พูดไปเถอะ ข้าไม่ได้สนหรอก ข้าทำมาหากินสุจริต ไม่ได้ขโมยใคร ผักบ้านข้านี่แหละ งามสุดในตลาด นางพูดพลางตบตะกร้าผักโชว์อย่างท้าทาย เสียงคนในตลาดเริ่มหยุดฟัง หลายคนหันมามองด้วยความสงสัย บ้างก็รู้ความจริงอยู่เต็มอก บ้างก็ยังงงๆ เพราะคำพูดของนางสมใจฟังดูมั่นใจราวกับพูดเรื่องจริง เจ้าผาดยกมือชี้หน้านางสมใจ เอ็งอย่ามาโกหกต่อหน้าคนทั้งตลาดเลย ถ้าแน่จริง ข้าขอให้สวรรค์ลงโทษคนที่พูดเท็จในวันนี้ ใครโกหกขอให้มันเจอกรรมไวๆ คำพูดนั้นทำให้นางสมใจหน้าแข็งค้างไปชั่วขณะ ก่อนจะเบือนหน้าไปอีกทาง แล้วตอบเสียงแข็ง พูดอะไรของเอ็ง พูดจาเพ้อเจ้อ ไปไป ไม่ต้องมายืนขวางหน้าร้านข้า เจ้าผาดกับนางแดงจึงพากันเดินออกมาอย่างหัวเสีย พร้อมกับพูดกับคนในตลาดเสียงดังพอได้ยินว่า จำไว้นะพวกเอ็ง ผักนี่มันของตะเพียนกับยายปลัง ใครมีตาก็รู้ของจริงกับของปลอมต่างกันยังไง เสียงพูดนั้นกลายเป็นเหมือนไฟที่ลามไปทั่วตลาด ภายในวันเดียว คนทั้งหมู่บ้านต่างรู้เรื่องว่า มีคนเห็นนางสมใจเอาผักของตะเพียนมาขายจริง คืนนั้นเอง ลมฝนจากทิศตะวันตกเริ่มพัดแรง ใบไม้ปลิวว่อน ฟ้าแลบเป็นระยะระยะ ตาเพียนกับยายปลั่งก็นั่งอยู่ในกระต๊อบไม้ไผ่กลางสายฝน พอได้ยินข่าวจากเพื่อนบ้านที่แวะมาเล่า ก็ได้แต่ถอนหายใจ เฮ้อ อย่าไปถือสาเขาเลยยายปลั่ง ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้น ก็ได้แต่หวังให้เขาสำนึกสักทีเถอะ คนเราน่ะถ้าไม่รู้จักพอก็จะตกทุกข์เพราะความโลภของตัวเองนั่นแหละ สองตายายมองออกไปนอกกระต๊อบ เห็นสายฝนไหลพรั่งพรูลงมาตามชายคาเหมือนม่านน้ำ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนทั่วหุบเขา
เจ้าผาดกับนางแดงอยากให้บทเรียนกับนางสมใจ จึงปรึกษาชาวบ้านว่า ไม่ควรไปอุดหนุนผักจากนาง ถึงแม้จะเป็นผักของตายาย แต่นางก็เด็ดของเขามาขาย เอาเงินเข้ากระเป๋าของตนเอง ชาวบ้านต่างก็เห็นด้วย จึงไม่มีใครซื้อผักจากนางอีกเลย นางสมใจเดินกระฟัดกระเฟียดมาที่เรือนของตาเพียรกับยายปลั่ง เสียงสีเท้ากระแทกพื้นดินดัง ตุบ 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 ราวกับจะให้แผ่นดินสะเทือน ทุกสายตาของชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น ต่างพากันชะโงกหน้าดู บ้างก็ซุบซิบ บ้างก็ส่ายหน้า เพราะทุกคนรู้ว่า วันนี้เรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ยายปลัง ตาเพียน พวกเองเนี่ยมันคนแก่ใจร้ายแท้ สมใจตะโกนลั่นตั้งแต่ยังไม่ถึงชานด้าน เสียงแผดของนางทำให้ยายปลั่งที่กำลังนั่งเด็ดผักอยู่ต้องสะดุ้ง ตาเพียนที่กำลังรดน้ำผัก เหงื่อท่วมหน้า ก็ชะงักอยู่ในสวนเล็กๆ มีอะไรหรือสมใจ เองมาหาเสียงดังลั่นแต่เช้าเชียว ตาเพียนถามเสียงเรียบพยายามระงับอารมณ์ ยังจะมาทำเสียงเรียบอีกเหรอ พวกเองนี่แหละ ไปยุให้ชาวบ้านไม่มาซื้อผักข้า จะไม่ให้ข้าได้ทำมาหากินเลยใช่ไหม สมใจเท้าเอว หน้าตาบูดเบี้ยวด้วยความโกรธ นางแดงซึ่งนั่งอยู่กับเจ้าผาดตรงชานบ้าน ลุกขึ้นตอบเสียงนิ่งๆ ไม่มีใครยุอะไรทั้งนั้น สมใจ คนเขาเห็นเอง ว่าผักที่เองเอามาขายน่ะ มันเป็นผักจากสวนยายปลั่งกับตาเพียน เองมาเก็บของเขาแล้วนำไปขายเอาเงินไว้กับตัวเอง เขาเลยไม่อยากซื้อของที่ได้มาแบบไม่ถูกต้อง คำพูดของนางแดงเหมือนคมมีดเฉือนใจ นางสมใจหน้าแดงก่ำ ดวงตาวาวโรด อย่ามาปั้นน้ำเป็นตัวนะ ข้าไปเก็บผักจากป่าต่างหาก ไม่ได้เอาของใครมาทั้งนั้น เจ้าผาดมองด้วยสายตาเยือกเย็น ก่อนจะพูดช้าๆว่า ถ้างั้นก็ไม่เห็นต้องเดือดร้อนนี่สมใจ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำไม่ดีก็เจอผลของมันเอง อย่าโทษคนอื่นเลย เจ้าผาด ข้าไม่นึกเลยว่าเอ็งจะเข้าข้างพวกคนแก่ขี้เหนียวพวกนี้ สมใจตะโกนเสียงสั่น ก่อนจะหันไปทางตายาย ข้าอุตส่าห์ยอมขุดผักทั้งวันทั้งคืน ยังจะมาทำให้ข้าถูกชาวบ้านเกลียดอีก ยายปลั่งมองนางสมใจด้วยสายตาสงสาร นางสมใจเอ้ย ยายไม่เคยคิดร้ายกับเองเลย ที่ผ่านมาก็ยังอุตส่าห์ให้ผักให้ข้าวฟรีๆหลายหน เพราะเห็นว่าเองลำบาก แต่เองมาทำแบบนี้ ยายเสียใจจริงๆ สมใจสะอึกไปครู่หนึ่ง ใจหนึ่งก็รู้ว่าคำของยายคือความจริง แต่ความอายและโทสะกลับบดบังสติ นางเม้มปากแน่น น้ำตาคลอ แต่ไม่ยอมให้ใครเห็น ไม่ต้องมาทำเสียงดี ข้าไม่ต้องการความสงสารจากใครทั้งนั้น นางหันหลังเดินหนีไปอย่างกราดเกรี้ยว ทิ้งเสียงสบถไว้กลางทาง จำไว้นะ ข้าจะไม่ยอมให้พวกเองอยู่สุขแน่ หลังจากวันนั้นสมใจก็ยิ่งเปลี่ยนไป นางเริ่มพูดจาเสียดสีทุกคนที่ผ่านหน้า สบถด่าชาวบ้านว่า ใจแคบ พวกขี้อิจฉา จนไม่มีใครอยากยุ่งด้วยอีกต่อไป นางไปซื้อผักมาขายเองก็ไม่งามเท่าผักของตายาย ยิ่งทำให้ไม่มีคนซื้อเข้าไปใหญ่ คืนนั้น นางนั่งร้องไห้อยู่หน้ากองผักเน่าที่ตลาด คิดถึงคำพูดของตาเพียรกับยายสายพลูขึ้นมาในใจ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำไม่ดีก็เจอผลของมันเอง น้ำตาของนางหยดลงบนใบผักอย่างเงียบงัน
ตั้งแต่นั้นมา หลังเหตุการณ์วันนั้นที่ตลาด ชาวบ้านทั้งตลาดและหมู่บ้านข้างเคียง ต่างพากันเมินหน้านางสมใจ ไม่มีใครอยากพูดด้วย ไม่มีใครทักทายเหมือนแต่ก่อน บางคนถึงกับแกล้งเดินหนีเมื่อเห็นนางมาแต่ไกล เหลือเพียงเสียงหมาเห่าก้อง เมื่อเธอเดินผ่านลานบ้านของใครสักคน ทุกเช้า แผงผักที่เคยมีลูกค้าแน่นขนาดกลับเงียบงัน ผักที่เธอหามาอย่างเหน็ดเหนื่อยเหี่ยวเฉาอยู่บนแผง เหมือนหัวใจของนางเอง นางสมใจนั่งเหม่อ มองผู้คนที่เดินผ่านโดยไม่เหลียวแล รอยยิ้มที่เคยฝืนยกให้ลูกค้ากลับหายไป เหลือเพียงแววตาเศร้าที่สะท้อนความโดดเดี่ยว แรกๆ นางยังพยายามทำใจเข้มแข็ง เออ ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ข้าขายให้คนอื่นได้ นางพูดกับตัวเองเหมือนพยายามยืนยันศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่น้อยนิด แต่ไม่นานความหยิ่งผยองนั้นก็เริ่มละลายไปกับความเงียบ และความหิวที่กัดกินหัวใจ เมื่อไม่มีคนคบค้าสมาคมด้วย ชีวิตนางเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครแบ่งปันข้าวของเหมือนแต่ก่อน น้ำใจก็หายไปพร้อมกับศรัทธาที่ผู้คนเคยมีให้ นางเริ่มเห็นภาพอดีตย้อนกลับมาในใจ วันที่ตนเคยหัวเราะเยาะยายปลั่ง เวลาตาเพียรแบกผักมาขาย หรือวันที่เธอพูดจาแข็งกร้าวใส่เจ้าผาดกับนางแดง ทุกภาพล้วนย้อนมาทิ่มแทงใจ คืนนั้น นางสมใจนั่งอยู่ลำพังใต้ถุนบ้าน เสียงลมพัดใบไม้ไหวเหมือนเสียงคนกระซิบเตือนใจ คนที่เอาของคนอื่นไป โดยไม่รู้ผิดชอบชั่วดี สุดท้ายก็จะเหลือตัวคนเดียว น้ำตาของนางไหลอาบแก้ม เธอก้มหน้า พึมพำกับตัวเอง ข้าทำผิดไปจริงๆ ยายปลั่ง ตาเพียร เขาไม่เคยทำร้ายข้าเลย มีแต่ข้านี่แหละที่เห็นแก่ตัว
รุ่งเช้าวันต่อมา นางลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ หาบถาดที่เต็มไปด้วยดอกไม้ ธูป เทียน และขนมพื้นบ้านที่เธอหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง เดินตรงไปยังเรือนเก่าของตาเพียรกับยายปลัง เสียงฝีเท้าของนางดังขึ้นบนพื้นดินเปียกฝนของเช้าวันใหม่ ราวกับเป็นเสียงของหัวใจที่เริ่มจะเปลี่ยนไป เมื่อถึงเรือน นางยกมือไหว้ ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ ยายปลัง ตาเพียร ข้าขออโหสิกรรมด้วยเถิด ข้าเห็นแก่ตัว ข้าอิจฉา ข้าพูดจาไม่ดี ทำไม่ดีสารพัด ข้าสำนึกแล้วจริงๆ ยายปลั่งซึ่งกำลังหุงข้าวอยู่ ถึงกับวางทัพพีลง มองหญิงตรงหน้าอย่างตกใจ แต่เมื่อเห็นน้ำตาของสมใจที่ไหลพรากอย่างไม่เสแสร้ง หัวใจของยายก็อ่อนโยนลงทันที ตาเพียรพูดเสียงเบา คนเราทำผิดแล้วรู้สำนึก ยังดีกว่าทำผิดแล้วยังดื้ออยู่หนาแม่สมใจ นางสมใจทรุดลงคุกเข่า วางถาดดอกไม้ธูปเทียนตรงหน้า แล้วกล่าวอีกครั้งด้วยเสียงสะอื้น ข้าขอขมาทั้งสองคนเถิด ข้าอยากเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากอยู่กับความอาฆาตอีกต่อไป ยายปลั่งเดินเข้ามาพยุงนางขึ้น แล้วลูบไหล่อย่างเอ็นดู ช่างเถิดหนา ยายไม่ถือโทษหรอก ขอให้เอ็งจำไว้อย่างเดียว คนเรายิ่งแบ่งปัน ยิ่งได้กลับคืนหลายเท่า แต่ถ้าเห็นแก่ตัว แม้แต่เงาตัวเองก็ยังไม่อยากอยู่ด้วยนะ คำพูดนั้นเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องเข้ามาในใจนางสมใจ หลังจากนั้น นางเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เธอไม่ไปเก็บผักของตาเพียรกับยายปลั่งมาขายอีกเลย แต่กลับหมั่นนำของคาวของหวานมาเยี่ยมเยียนสองตายายอยู่เสมอ บางครั้งก็ช่วยถอนหญ้าเก็บผักให้ แทนที่จะเอาไปขายก็เอามาแบ่งให้คนอื่น ชาวบ้านที่เคยเมินหน้าก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของเธอ วันหนึ่ง เจ้าผาดเดินผ่านตลาด เห็นนางสมใจยื่นผักให้ยายแก่คนหนึ่งโดยไม่คิดเงิน เขายิ้มบางๆก่อนจะเดินเข้าไปทัก เอ็งนี่ เปลี่ยนไปมากเลยนะสมใจ นางหัวเราะเบาๆแล้วตอบด้วยแววตาที่สงบ ข้าพอเข้าใจแล้วล่ะเจ้าผาด ว่าความสุขจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ได้กำไรจากของคนอื่น แต่อยู่ที่ได้ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังอะไรตอบแทน เสียงหัวเราะของนางสมใจในวันนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันอบอุ่น อ่อนโยน และเปี่ยมไปด้วยความสงบจากหัวใจที่ได้รับการชำระ ข้อคิดสอนใจ คนเราจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อยอมรับความผิดของตนเอง และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ความละโมบและริษยาทำให้หัวใจแห้งแล้ง แต่ความสำนึกและการให้อภัยทำให้ชีวิตกลับมามีแสงอีกครั้ง